แม่น้ำมูลขุ่นสีปูนอุ่นไอตะวัน ฝากความฝัน ไหลไปกับสายน้ำ
ถ้าไม่เอาผมขุดออกให้ได้นะถ้าไม่เอาก็ไถเลย ไม่เอาแล้วนะ
กอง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 นี่นี่
ดันเลยเนี่ย
อ่า
ไม่เอาแล้วดันเลย
เอาเลย <laughs> อันนี้นี่คลองแบบไหนเนี่ย
คลองแห้ง แล้วก็ น้ำตกมาแล้วมันก็ขึ้นพอเปิดปิดน้ำมันก็ผ่านลง แห้งหมดแหละ
แต่ก่อนเราจะเป็นแบบน้ำลากมาก็ลาดไปตามพื้นเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่
ใช่ทีนี้เปลี่ยนใหม่เอาตรงนี้เป็นลานโล่ง
อ่า
ลานโล่งเพื่อเวลามีกิจกรรมเนี่ยสามารถเปิดน้ำตกแล้วก็ ญาติธรรมมานั่งมีกิจกรรมได้
อันนี้จะแห้งมันจะไม่ชุ่มน้ำเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แห้งแห้ง แห้งครับ
แต่ก่อนนี่เราลาดไปเลยตามพื้นเลยใช่ไหม
น้ำจะ ใช่ใช่ น้ำจะไปตามคลองซ้ายขวาโอบลานนี้
อ่า
โอบลาน
ก็มาให้น้ำถ้าเทปูนเนาะให้น้ำ ให้ซึมให้เก็บน้ำ
ครับ
พลานนี่มาเนาะพลานหินเนี่ย
ได้
ลงมานี่ก็เข้าคลอง
ก็คลองลงซ้ายขวา
แล้วก็ ซ้ายขวา แล้วก็ออกไหลไปลำคลองนู้น
ใช่แล้วก็พอเททีแพ็กตรงนี้ปูนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขุดเชื่อมไปตรงรถบดนู่น
ให้ลานนั้นจะเอาเป็นไงลานตรงถนน
ก็ตรงนั้นจะเป็นแก่งอ่ะหลังนั้นจะเป็น
เป็นเนื้อแก่งเป็นน้ำตื้นๆไหล
ครับ ถ้าพระครูเทศตรงนี้
อ่า
ญาติธรรมมานั่งลานกลางได้เลย
อ่า พระพุทธตรงนี้เนาะ
ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อย
หน้าพระพุทธ หลวงพุทโธนี่เนาะ อันนี้ก็คือจะทำอะไรนี่
พวกนี้เวิ้งพว
เมืองฮิปโป
กสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ไว้เวลานั้นเด็กก็จะมาเล่นแบบนี้แหละ
จัดองค์ประกอบ
วันนี้เวิ้งช้างพ่นน้ำ
แล้วก็มีพวกฮิปโปเล่นน้ำอยู่ใน
ครับ
ฮิปโปต้องมีน้ำให้เขานี่มันท่ออะไรนี่
อันนี้ท่อเก่าเขารื้อเขาไม่ใช้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวก็เจาะคลองไป
จะเจาะตรงท่อหรือว่าจะเจาะแบบ
เนี่ยเจาะ
เป็นคลองแล้วก็ทำคลองยาวเชื่อมไปนู้น
ครับ
ให้มันล้นลงแอ่งตรงนู้น
ครับ คลองซิกแซกไปตามองค์ประกอบหินให้สวยงาม
ปีใหม่นี้คงจะได้
คาดว่าจะทัน
<laughs>
มีแต่หินอย่างเดียวมันเลี่ยน
หาเรียน
มันต้องมี
เวลานั้นเขาก็มานั่งแล้วก็หย่อนขาได้
แบบอื่นมั้ง
หย่อนขาอยู่ตรงนั้น
เป็นขอบบ่อ
นี่พวกนี้ย้ายมานอนอยู่ข้างบนโคกแล้วนะ
น้ำมันก็ น้ำมันก็จะละเลี่ยตรงนี้แหละไป ตัวนี้ก็พวก
นี่ก็เป็นลานพวกฮิปโป
ฮิปโป
พวกแมวน้ำอะไรเนี่ยเนาะ
<laughs> ของที่เรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวทำสีใหม่เดี๋ยวปั้นเสริมใหม่
อันนี้ช้างพ่นน้ำของเก่าต้องตัดแต่งกิ่งนิดหน่อยเนาะ
แต่งครับแต่ว่าตอนนี้ยังแต่งไม่ได้เพราะว่าท่านตอน ไว้เยอะเลย นี่นะ
ขยาย
ตอนกิ่งไม้ไว้ เพราะว่ามันเป็นจานสีเหลืองหายาก
อ๋อไม่ใช่จานส้ม
เจอดอกจานสีเหลืองนี่ท่านตอนท่านบินไทย ตอนไว้หลายกิ่งเลยก็เลย
รอให้มันออกรากก่อน
ยังไม่ตัด
ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ที่ริมฝั่งมูล เอื้อเฟื้อและเกื้อกูลกันตามประสา อดทนสู้ร้อนหนาวด้วยไฟศรัทธา ฝ่าลมฝนด้วยใจ ปรารถนามุ่งไป สุดฝั่งฝัน